สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำพริกป่นคั่วน้ำมันกันนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายมากเลยค่ะ ใช้เวลาทำไม่ถึง ห้า นาทีก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนมีอะไรบ้าง เริ่มแรกก็ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟกลาง ใส่น้ำมันไปประมาณ หก ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ พริกป่นตัวนี้ May ซื้อมาเป็นซองนะคะ ซองละ หกสิบ กรัม เราก็ใส่ลงไปทั้งถุงเลยนะคะ คนพริกป่นกับน้ำมันให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา หรืออันนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ และก็ใส่ซอสปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดี คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนพริกของเราหอม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟนะคะ แล้วก็นำมากรอกใส่ขวดโหล เพื่อที่จะเก็บเขาไว้กินได้นานๆเลยนะคะ ขวดโหลนี่ May ก็ล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อมาอย่างดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พริกป่นคั่วน้ำมันของเรา วันนี้ก็มีแค่นี้เลยค่ะ พริกป่นคั่วน้ำมัน ง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดู สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ